น้องเนาะ ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ นี่ฮะ มีผักหลายอันเลยนะฮะ แมงมันเหมือนเดิมนะครับ แมงมัน ไข่แมงมันนะครับ
อายุมันนะจ๊ะ อายุมันนะ
นะครับ มีผักหลายอย่างนะครับ โอ้โห อร่อยมากเลย กินกับหมากจ้าง เนี่ยครับ ผักอันเนี้ย มันจะบอกให้นะ อันนี้คือหมากจ้างนะครับ หมากจ้าง หมากจ้างนะคะเนี่ย ไอ้ปัง เอาหยิบในกำนูไหม โอเค เนี่ยหมากจ้างนะครับ ขอลูกหนึ่ง มา กินทีนี้ หอม หอมสุดยอด
ให้ไปครับ
ไปอ่ะ อย่าไปโม้ ไปอ่ะ
สอง สองจื้อ อย่างนั้นน่ะ หางกุ้งอย่างนั้น
กินเม็ดนะ มันเลยเหมือนพริกไทย กลิ่นมันจะเหมือนพริกไทยครับ อร่อย มองไม่เห็นกับข้าวดี เนี่ย เดี๋ยวให้หัวก้อน หัวก้อนกินกันแล้วกัน อย่าโม้ อย่าโม้
อย่าโม้ โม้ เปิ้นกินข้าวเหมือนโม้
มันเหมือนเป็นจริงนะ หมากจ้างกับปังแม่งอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยครับเนี่ย
นะ อร่อยครับ
นี่ผักส้มป่อยนั่นน่ะ
นั่นผักส้มป่อย แมงมันค่ะ แมงมัน
แมงมัน
คือว่ามันนี่นะ มันขอกล้องก่อน
ให้ไปกาพี่หรือมันไหน
พี่ปังเมื่อคอยนี่แหละ มาแทงให้อยู่
มันคือจริงด้วยวะ ถูกไหม
อร่อย
อร่อย
ไม่มีมา
มี
วะ
ร้อยถึงหมดแล้วค่ะ กิน
กิน
มันจะกินแค่หรอก
อะโม
อร่อย
อร่อย
อร่อยมากๆ ครับ
ครับ
มันบ่
ชื่อต้น ชื่ออะไร ชื่อต้นอ่ะ
อันโมติจามา มันบ่ละคำไทยหรอ
เกิดเมืองไทยมา เกิดเมืองไทยมา
มันบ่ละคำไทย ที่มันบ่ละคำไทย
เขาไร่หนึ่งครับ สุดยอด ใช่
นึ่งกินที่นั่นน่ะ นึ่งชิ้นเดียว
พะหยองอ่ะ
นึ่งชิ้นเดียวอ่ะ
ไม่ชัวร์หยองอ่ะ
นึ่งปุ๊บแกะ นึ่งเถอะ ก็
ร้อน ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งเนาะ กับข้าวอะ ตามฤดู หน่อไม้ไม่มีกินนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยก็หน่อไม้จะกินได้ตลอดทั้งปี ทำอะไรอ่ะ มากินต้นพริกครับ คล้ายทิ้งเลย อย่างน้อย มันใส่พริก แต่ว่ามันไม่ได้หั่นฝอยไง มันต้องเคี่ยวขึ้นมาเถอะ เขือกองเจ็ดกันแล้ว
ไม่ใช่ มี
มันน้ำกลุ่มห้า ถ้ามาก่อนน้องชอบนะฮะ เขาไม่เห็นน่ะ
นี่ เอามันปัง
กับมันปัง
ปังอ่ะ เขาเรียกว่าอันอะไรก็นั่น นับบอกเขาปัง กูถามขึ้นไปน่ะ
ค่อยมักหลาย เป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็อร่อยด้วยครับ แต่ว่าหวานแข็งกินไม่ได้
คุณน้ำคือน้ำบริษัทเหรอ
ทำแบบต้นหนุ่ม
มันจะก้าวไหมวะ
โหเฮ
ก็สมควรห้อง
น้องดื้นเขาขยันนะครับวันนี้อะไรเขาไม่ได้กินข้าวเลยเขาไปซื้อ เขาไปหาสมุนไพรขาย ไปขุดในป่าแล้วก็เอามาตากแห้งแล้วก็ไปขายเป็นกิโล หมาเนี่ยก็ใครออกกล้องนะ
เมื่อก่อนหาหนุ่มน่ะ หนังห่างแล้วมาคบมึงอะ มึงน่ะห่าง
มาหาลุ้น
เริ่มอย่างบ้า ก็สีเนาะ เขาดังฮะ
ป้าไอ้เหลือน้ำเขาเนาะ
พันไหน ต้องสีนะ
เฮ้ยมันกัดไปแล้ว
ไปแล้วคมฮะนะ
พูดเลย
พูดผิด
พวกเราเป็นพวกกินไข่แมงมัน แล้วก็มดแรงนะฮะ เนี่ยไข่ยังไม่ค่อยมีเยอะเนี่ยไข่แบบนี้มันไข่มดตัง ไข่แมงมัน ก็ผักกาดลองแห้งก้อยผักกาดลองแห้งก็อร่อยนะ
ไปดิด้วย
เอามา มากัดมากัดนั่น มันๆ แมงมันเนาะ มันจะหวาน ทั้งหวานทั้งมัน แล้วก็ใส่ผัก แล้วมันเปรี้ยวๆ ผัดๆ ลงไป มันก็จะแก้เลี่ยน อร่อย ก็อร่อยอ่ะ นะพี่น้อง
นี่หลังมาส่งอ่ะ
อร่อยนะ สุดยอดจริงๆ ครับ สำหรับแมงมันคลิปนี้นะครับ มันก็ฝากเนื้อฝากตัว ฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับ ทั้งในแฟนเพจและใน YouTube ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ